คุณเอาคนรวยเข้าคุกไม่ได้หรอก คุกมันมีไว้ขังคนจนที่ไม่มีเงินสู้เท่านั้นแหละ คุณเอาคนรวยเข้าคุกไม่ได้หรอก คุกมันมีไว้ขังคนจนที่ไม่มีเงินสู้เท่านั้นแหละ คุณเอาคนรวยเข้าคุกไม่ได้หรอก คุกมันมีไว้ขังคนจนที่ไม่มีเงินสู้เท่านั้นแหละ คุณเอาคนรวยเข้าคุกไม่ได้หรอก คุกมันมีไว้ขังคนจนที่ไม่มีเงินสู้เท่านั้นแหละ คุณเอาคนรวยเข้าคุกไม่ได้หรอก คุกมันมีไว้ขังคนจนที่ไม่มีเงินสู้เท่านั้นแหละ คุณเอาคนรวยเข้าคุกไม่ได้หรอก คุกมันมีไว้ขังคนจนที่ไม่มีเงินสู้เท่านั้นแหละ